ไปเลยนะ
เอา challenge challenge เฮ้ย เฮ้ย
ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
อ้าว ถ้าตกลงมานี่บาดเจ็บเลยนะครับนี่อ้าวดูนะ ดูนะครับดูนะครับเหมาจะได้แผลไหมลองดู จินบี
ไม่กล้า
ไม่กล้าเหรอเดี๋ยว
เอาไม้ออก
เอาเดี๋ยวพ่อเอานี่ออกก่อน โอ้ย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  จินบี จินบีฝึกวิชาไต่ขอนไม้ <laughs> เอา ได้ไหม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  เอาเอาเอา มีใครมาแล้วครับระวังยุงกัดนะครับ ถึงไหมถึงไหม
แล้ว
ไม่ถึงค่ะ
ถึงแล้ว
ว้าว
แล้วมาเล่นกันมาเล่น
เอ่อ เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้อง น้องไม่มีรองเท้า น้องไม่มีรองเท้าอ่ะชินบี น้องไต่ไม่ได้ เฮ้ยต้นสนทำได้เหรอ สนทำได้เหรอ สนทำได้เหรอ ขอนไม้นี่มันลื่นมากเลยนะ
ทำไม ชีตัวใหม่เอ๊ะ
โอ้ยนาน อุ้ยนานตกแล้วครับ
ตะกุนตกใจ
<laughs> อ่ะจับน้องจับน้องถึงแล้วโอเค ฮะขึ้นรถนี่นี่รถเรา เหนื่อยเหมือนกันนะต้นสน อ่ะมาขึ้นรถมาขึ้นรถมาขึ้นรถ อ่ะใส่รองเท้านี่ <laughs> สงสัยต้นสนจะชอบนะครับรถซาเล้งคันนี้ เอา ตรงไหนตรงไหน ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวพ่อจะไปเอาปลาก่อน พ่อจะไปเอาปลา โอ้ สุกแล้วสุกแล้ว แตงโมกำลังจะสุกต้นสน อ่ะ อันนี้อะไรนี่โอ้ยแดงแดง
อุ้ยเต้น
แดงไหม
โอ้แดง
มาใครจะขึ้นแม่ขับ
แม่จะหยุด
ไปเลยเด้อ
นะนะ
เอา challenge challenge เฮ้ย เฮ้ย
มานัดขึ้น
นัดกลับบ้าน
ขึ้น ขึ้น
นัดกลับบ้านเร็ว
ขึ้นขึ้นขึ้นไม่พลาดจริง
รถเครื่องยังไม่ได้อยู่นี่ ไม่ได้
สนกลัวสนกลัว ไปกันหมดเลย อะไรว้าหนูลูกหนูเป็นผู้ชายหนูจะมาใส่กิฟไม่ได้ ตกไปไหนแล้ว
เอาเขาอยากใส่ก็ให้เขาใส่รถ
อุ้ยเขาเป็นผู้ชาย
เออเขาอยากใส่